ถึงเห็ดละโงกเนาะ มื้อนี้ บี แอล พาทุกคนมาเบิ่งข้าวครับ ข้าวสุกเหลืองเต็มนาใกล้สิได้ได้ที่ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับนาคุณคำแพงเนาะ พาทุกคนมาอัปเดตข้าวแล้วครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กดไลค์กดแชร์ บี แอล นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ครับนี่หลังจากมื้อที่ หลังมื้อออกพรรษานะครับ ฝนตกมาอย่างหนักครับคืนนั้น ตอนนี้น้ำก็จะ เยอะมากๆครับเต็มไปหมดนะน้ำห้วยน้ำ น้ำสระน้ำไร่น้ำนาแหละครับ ในขณะเดียวกันข้าวก็เริ่มสิพอเกี่ยวแล้วครับข้าวดอข้าวหยังละ เดี๋ยวมื้อนี้ บี แอล พาทุกคนมาอัปเดตให้อัปเดตนานะครับมื้อนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ BL channel นะครับเนาะ สองข้างทางถนนก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นยูคาลิปตัสนี่แหละครับเป็นแถวเป็นแนวยาวไปนะครับ นี่ก็คือนาคุณคำแพงนั่นแหละครับนาคุณคำแพงครับ เขาครับเขาสุกเหลือง ได้ที่ก็ได้ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วครับ นี่ครับแต่ว่าน้ำ ฝนเนี่ยเพิ่งมาครับ แต่ก่อนๆเนี่ยบ่มี แทบจะบ่มีน้ำนะครับ บัดสิได้เกี่ยวมีน้ำครับบัดนี้ <laughs> นี่ครับสุกเหลืองเต็มนาแล้วครับผม พูนน่ะ ใกล้ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วครับ ก็จะเป็นฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วครับ ตอนเช้าๆนี่โอ้โหอากาศเย็นมากๆครับนี่ว่าสิมา พาทุกคนมาตั้งแคมป์นี่จักเช้าอยู่แล้วครับจักคืนหนึ่งนะ เอาบรรยากาศแบบหนาวๆตอนเช้านะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกแล้วเห็ดละโงกครับถึงเห็ดละโงกเนาะ มื้อนี้ บี แอล พาทุกคนมาเบิ่งข้าวครับ ข้าวสุกเหลืองเต็มนาใกล้สิได้ได้ที่ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับนาคุณคำแพงเนาะ พาทุกคนมาอัปเดตข้าวแล้วครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ กดไลค์กดแชร์ บี แอล นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ยายว่าสิเฮ็ดหยังเกาะ อืมเฮ็ดนานผักปลูกผักเนาะยามฤดูนี่เนาะ โอ้ปลูกบักถั่วบัก เขือบักพริก เก็บกินอยู่ห้วยปลายนาพี่ล่ะครับโอ้สุดยอดบรรยากาศ ปลูกผักกาดปลูกผัก ทุกอย่างแหละครับ โอ้ยบ่ไปละยาย <laughs> นี่คุณคุณแพงว่าสิเฮ็ด ห้องนอนเอ้ยบ่แม่นห้องส้วม <laughs> ห้องส้วมนะครับ ข้อต้นนี้ขอบอกว่าดกขนาดปีที่แล้ว บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา นั่นแหละครับ ออกมาชมวิวทุ่งไร่ทุ่งนา ไปนำครับ มื้อนี้พลขับขับแพงคือเก่าล่ะครับ มื้อนั้นน้ำคือสิเต็มเลยเห็นบ่มื้อฝนตกนี่นะ แถบนี้น้ำคือสิเต็มเลยครับมื้อ เข้าพรรษานะครับน้ำสิตัดขึ้นมาพี่เลยบ่ พี่แหละครับเป็นโอ้โหมีแต่น้ำนะครับ นี่โอ้โห คราบเก่าของน้ำยังเห็นอยู่นะครับขึ้นมาพี่แล้วพี่ แล้วก็สิตัดมาพี่ ลงไปทางนั้นก็สิเป็นห้วยเนาะ ห้วยไหลลงไป ยอดเลย มีแต่น้ำท่วมหมดนะครับมื้อนั้นตกตกแห้งแห้งคักอีหลี ปื๊ดปื๊ดปื๊ด พืชเศรษฐกิจนะครับปลูกข้าวไว้นำ ให้นาส่วนผสมไปแล้วครับมีต้นยูคามีโคกมีหนองครับมีนา สุดยอดครับ นะครับเลี้ยงงัวครับจักหน่อยเกษตรกรเลี้ยงงัวครับ งัวราคา ฟังทางนี้ก็สิเป็นอ้อยแหน่เป็นข้าวนำนะครับผสมประสานกันไปอ้าวมาจ้างบ่นั่น <laughs> อะไรครับนี่ครับ อะไรครับนี่ครับน้ำน้ำนี้ยังอันนี้อยู่นะครับช่วงนี้ นะเออล้นขึ้นมาจาก ฝั่งทางนั้นก็เป็นอ้อยเพื่อน โอ้ควันลงน้ำท่วมยังบ่ เนี่ยครับ โอ้ใส่เบ็ดใส่ก้าง หาปูหาปลาก็สุดยอดแล้วครับ แต่ว่ามีป้ายบอกว่าห้ามจับปลานะครับ อืม โอ้เขาตรงนี้เดียวมาดำไว้ครับโอ้งามขนาดครับให้นั่น ให้เอาดำไว้ครับ ทางงามเลย มันลกกามาดำหน้าหน้าตรงนี้แหละครับปีนี้ สุดยอดนี่ของบ้านครับ